ชาวราศี เมษครับกับเรื่องที่ควรโฟกัสไปพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะดวงชะตาตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสามนะครับเดือนกรกฎาคมนะฮะ โจดาวนะครับในช่วงนี้เด่นในเรื่องของการงานครับภารกิจหน้าที่การงานมีความคืบหน้าใน ขั้นตอนของมันนะครับที่มันอาจจะไม่ใช่แบบก้าวกระโดดแต่อย่างน้อยอะไรที่มันคาราคาซังที่มันติดติดขัดขัดหรือว่า คิกคิกกักกักนะฮะ มันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับแล้วก็แก้ปัญหาในแต่ละเรื่องได้นะครับ มี ความเด่นนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของคนช่วงนี้พอจะ มีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาได้พอจะมีคนวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการงานเชิงรุกเด่นนะเผื่อเพื่อนๆมีความตั้งใจครับอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษฮะก็หยิบจับขยับขยายทำในส่วนของตัวเองได้นะครับมุมดาวดีในเรื่องการขยับขยายเรื่องงานการแก้ปัญหา เผื่อเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการก็สามารถทำได้ดีแล้วก็ทำได้สำเร็จครับมุมดาว ระยะนี้อันนี้ที่ต้องเตือนนะครับระมัดระวังอารมณ์ ช่วงนี้ดาวอังคารคือดาวประจำตัวเราโคจรอยู่ในเรือนอาทิตย์แล้วก็เล็งดาวราหูอารมณ์แรงอารมณ์ไว ดาวอังคารนะฮะมันเทพแห่งไฟนะครับ แล้วก็เรื่องของเล็งดาวราหูนะฮะเรียกว่าดาวคู่ธาตุลมอีกนะครับ ไฟเจอลมนะฮะเป็นยังไงมันก็ลุกพรึบนะครับฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์มันจะขึ้นลงไวเป็นพิเศษ ก็ควบคุมอารมณ์ดีๆนะฮะ อารมณ์มันจะมาพร้อมกับการตัดสินใจนะครับแล้วมาคล้องกับวาจานะฮะ พออารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับการตัดสินใจก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเสียหายนะครับพร้อมกับวาจาที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือไปกระทบอารมณ์หรือว่าความรู้สึกใครได้ง่ายนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เรื่องอารมณ์ดีๆฮะแล้วก็พยายาม นิ่งให้เป็นนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้ดาวพุธโคจรวิปริตนะครับมันจะมีเหตุปัจจัยทำให้ เราอารมณ์เสียง่ายทำให้เราหงุดหงิดง่ายทำให้เรา ต้อง มีเรื่องมีปัญหาเนาะอ่าอะไรที่มันคาราคาซังคาใจอะไรที่ทำให้ ตัวเราเองนะฮะมันอารมณ์ขึ้นลงและสวิงแรงมันก็ไปกระทบเรื่องงาน กระทบเรื่องของคนใกล้ตัวได้ง่ายโอเคนะครับเรื่องเงินโอเคครับช่วงนี้ มุมดาวมันก็ต้องหาช่องทางนะครับการหาเงินหรือหารายได้นะครับทางใดทางหนึ่งนะอันนี้อยู่ที่เรารู้แล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับหรือว่าเรารู้ว่าต้องหาวิธี หาเงินให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าช่วงนี้มันจะเริ่มตึงๆนะครับมันมีให้ใช้ แต่ในระยะยาวเราดูว่ามัน ค่อนข้างมีเรื่องที่กังวลนะครับฉะนั้นถ้าต้องระวังก็คือเรื่องของเงินทองนะครับระวังเรื่องของ การแก้ปัญหานะครับเผื่อเพื่อนๆมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเงินในทุกมิตินะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นยังเป็นต้องซื้อก็เบรกเบาๆอะไรที่พอจะหมุนหรือพอจะเคลียร์พอจะไหวได้โอเคก็ก็ซื้อไปตามกำลังสมควรแต่ว่าต้องมองเรื่องการ control พวกมันไม่ใช่แบบทำให้เราเดือดร้อน ที่เราจะไม่ได้ซื้อไม่มีนะครับผมเชื่อว่าคนราศีเมษผ่านทั้งทุกมิติแล้วนะครับทั้งมีกับไม่มีนะฮะเพียงแต่ว่าเราแค่กำลังวางแผนทำยังไงให้ เราอยู่ระยะยาวได้มากกว่านะฮะการซื้อไม่ซื้อมีไม่มีชาวราศีเมษไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เพียงแต่ว่ามองระยะยาวให้มันมาได้เรื่อยๆนะครับพวกนี้มากกว่านะฮะฉะนั้นช่วงนี้ดวงการเงินเป็นช่วงที่ ใช้จ่ายนะครับค่อนข้างรัดกุมเป็นพิเศษนะในช่วงเดือนนี้นะครับ รายจ่ายปุปปัชพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่ยังไม่จำเป็นผมว่าเพื่อนๆรู้ละ อะไรควรใช้ได้หรืออะไรที่เบรกนะครับโอเคครับไม่เป็นไรฮะยังรอดปลอดภัยอยู่แหละในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยช่วงเดือนนี้นะครับต่อมาเรื่องของ อ่าเรียกว่าความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดคุยกับใครนะครับผมก็ยังเห็นว่ามัน คุยได้ยาวสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักระยะนี้ครับเด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยไหว้วานได้ช่วยมีเรื่อง มีเรื่องมีความสุขนะครับด้วยกันนะครับดาวศุกร์คือดาวคู่ครองคนรักโคจรเกษตราธิบดีคือเขาก็ยังพอช่วยในมิติที่เขาช่วยได้นะฮะเรื่องต่างๆที่เขาพอช่วยได้นะฮะก็พอไหวอยู่นะครับ มุมดาวพยายามนะครับ เรื่องของการรักษาน้ำใจนิดนึงเพราะว่าดาวพุธในช่วงนี้โคจรวิปริตด้วยคำพูดคำจาเราจะแรงดาวอังคารเนี่ยที่บอกโคจร อยู่ในตำแหน่งที่อารมณ์ร้อนอีกนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังความสัมพันธ์ระหว่างกันนิดนึงนะฮะคำพูดคำจาแล้วก็การ ไปมาหาสู่นะครับหรือว่าบางทีช่วงนี้เจอกันก็ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะครับโอเคครับต่อมามุมดาวเกี่ยวกับถ้าโสดคุยได้ตามเต็มที่นะฮะสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังเรื่องของ อาการ วิงเวียนศีรษะนะครับพักผ่อนน้อยพอนะนอนให้พอแล้วก็มีการเจ็บคอมีเสมหะนะครับแล้วก็เป็นหวัดท่านในวัยสวครับช่วงนี้อาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหาร safe safe เรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะเรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้ป้องกันได้ ถูกต้องนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับ เรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะจังหวะดาวมันเด่นนะครับใครอยู่ต่างประเทศ มุมดาวช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับถ้าตันถ้าเป็นไม่ได้ฮะระวังคนหลอกลวงเรื่องเงินทองนะครับอันนี้จำเป็นสำคัญนะฮะข้อสองช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาช่วงนี้พูดถึงรับปากอะไรใครไว้ระวังทำไม่ได้ตามนั้นแล้วข้อดีอย่างนะครับของคนเกิดในราศีเมษที่อยู่ต่างประเทศช่วงนี้ข่าวดีเรื่องของเงินทองนะครับมีโอกาสได้เงินเข้าหรือเงินพิเศษ และมีเกณฑ์การได้อะไรว่าคนช่วยเหลือนะครับถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะมีคนช่วย แล้วก็มีการเดินทางนะครับจะใกล้ไกลอะไรก็ตามก็มีความสุขเป็นพิเศษนะครับก็โอเคนะ ต่อมาเรื่องของเลขมงคลครับมีนี่ครับมีเลขหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์นะครับ เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเจ็ดสีที่ถูกโฉลกครับ สีชมพูนะฮะสีขาวนะครับ สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีแดงสีที่เลี่ยงๆหรือมัก ไม่ค่อยใช้นะครับคือสีน้ำตาลวันที่ดีครับมีวัน พุธนะครับวันศุกร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ครับวันที่ติดติดขัดขัดคือวันจันทร์นะครับรวมถึงนะครับช่วงนี้เรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้ต้องระวังอย่างคือมีเหตุปัจจัยครับ มีระวังลูกหลานเป็นคนสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของ มีเรื่องบาดเจ็บนะฮะเล็กน้อยแล้วก็บางทีมีเหตุให้แบบหาไม่เจอนะครับฉะนั้นดูแลใกล้ชิดนึงนะครับต่อมา มุมดาวถ้าเป็นไม่ได้นะฮะระยะเนี้ยสิ่งที่ต้องเตือนนะครับคือเรื่องคนนะฮะช่วงนี้จะมีเหตุให้ มีปัญหาเรื่องคนนะครับช่วงนี้คน มาเอาเปรียบนะครับหรือว่าคนมาหาผลประโยชน์นะครับหรือว่าคนทำให้เราลำบากใจนะครับอะไรก็ตามช่วงนี้ระวังเรื่องคนนะฮะเราก็หาวิธีป้องกันนะฮะแล้วก็เซฟตัวเองไว้นะครับทำอะไร พยายามนะครับมีขอบเขตของการพูดการคุยนะฮะเพราะว่าถ้าทุกอย่างมัน ทุกคนเปิดหมดหรือว่าเราทุกคนรู้ว่าเรา มีอะไรทุกอย่างนะครับมันก็จะหาผลประโยชน์จากเราได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคเข้าต่อมามุมดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของ บางครั้งนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงผมเติมนิดนึงครับช่วงนี้ระวังเขาป่วยเขาไม่สบายด้วยนะครับ แล้วก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโอเคมีข่าวดีครับมีโอกาสได้อะไรฟลุกๆหรือไม่คาดคิดหรืออยู่ๆก็ได้บางสิ่งบางอย่างมาอ่าโอเคนะครับ แล้วก็แต่ว่า ลูกน้องนะครับช่วงนี้จะใช้งานยากหน่อย ส่วนใหญ่เราเราจะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ลูกน้องบริวารก็ ทำอะไรต้องสั่งดีๆหรือหาคนแบบมือดีๆมาช่วยนะฮะก็โอเคนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าก็จะได้ป้องกันได้ บุปการีครับช่วงนี้ก็จะมีเรื่อง กวนๆใจรบกวนใจร้อนๆเรื่องร้อนๆแต่ก็เรื่องเดิมๆที่เราอาจจะพอจะรู้มาก่อนนะฮะช่วงนี้ก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับแล้วก็มุมดาวถ้าเป็นไปได้ครับช่วงนี้อยากทำอะไรพิเศษส่วนตัวทำได้ มีดวงได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับบางอย่างของร่างกายของตัวเราโอเคสำเร็จแล้วก็สุดท้าย ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยนะครับแต่ต้องใจเย็นแล้วก็หนักแน่นนะครับช่วงนี้ก็สุขครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ